น่ารักจังเลยดูสิกำลังกินเลยเดี๋ยวปล่อยให้น้องโตอีกนิดนึงนะคะทุกคนปล่อยให้น้องโตอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เก็บไปปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ปุ๋ยจุลินทรีย์ที่เราได้มาฆ่าแมลงเลยนะคะปลูกธรรมชาติธรรมชาติมากนะคะ นี่อุ้ยน่ารักจังเลยนะคะ มีหลายต้นนะมีหนึ่ง มีสอง มีสามปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ปุ๋ยจุลินทรีย์ที่เราได้มาโอ้โหยอดสวยมากเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ยอดสวยมากเลยนะคะยอดสวยมากเลยนะคะยอดสวยมากเลยนะคะ นี่มาเลยค่ะ ฆ่าแมลงเลยนะคะปลูกธรรมชาติธรรมชาติมากนะคะ นี่อุ้ยน่ารักจังเลยนะคะมีหลายต้นนะมีหนึ่ง มีสอง มีสามโตเลยนะคะเด็กๆแบ่งต้นอ่อนนะคะมาปลูกลงตรงนี้ กำลังโตนะคะกำลังโตยังไม่ออกไหมกำลังออกดอกเลยนะคะไม่ได้ฉีดยา เขาน่าจะ ได้รับสารอาหารปลูกพร้อมกันนะคะเด็กๆเอาลงพร้อมกัน ดินสวยนะคะทุกคนเป็นดินร่วนสวยเห็นไหมสีดำดีมากเลยนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะหยุดที่แตงกวาลูกนี้ของเรานะคะทุกคนขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ดินพวกนี้เราปลูกแบบใส่ปุ๋ยผสมปุ๋ยก่อนนะคะก่อนที่จะมาลงพวกผักต่างๆนะคะคุณครูจะให้เด็กๆใส่ปุ๋ยผสมปุ๋ยลงไปดินน่ารักจังเลยดูสิกำลังกินเลยเดี๋ยวปล่อยให้น้องโตอีกนิดนึงนะคะทุกคนปล่อยให้น้องโตอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เก็บไปที่ไปเลยนี่ยอดกำลังสวยๆใจเอ๋ โรงครัวของเรานะคะ มาดูอันนี้ต่อนะคะคุณ แตงกวาแตงล้านนะคะสวยมากออกผลเนาะมะเขือเทศ มีประโยชน์ยังไงคือผิวสวยค่ะวิตามินเยอะมากนะคะ เราจะปลูกไว้ให้เด็กทำอาหารนะคะแล้วก็ส่งไปที่ไปเลยนี่ยอดกำลังสวยๆใจเอ๋ ว้าวเลยนี่ค่ะ แตงกวาแตงร้านของเราแตงกวาของเด็กๆนะคะออกลูกแล้วหนึ่งลูกหนึ่งผลโอ้โห ต้นนี้โอ้โหยอดสวยมากเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ยอดสวยมากเลยนะคะยอดสวยมากเลยนะคะยอดสวยมากเลยนะคะ นี่มาเลยค่ะ ลูกเล็กเด็กแดงเข้ามาจ้าเออยู่ไหนนี่ เดี๋ยวถ้าน้องโตนะคะครูจะพามาชมอีกรอบนึงนะคะโอ้โหเล็กจิ๋วหลิวตรงนี้เองทานกับน้ำพริกกันได้แล้ว นี่ค่ะใบก็แบบนี้เลย อันเนี้ยใบแบบเนี้ยไม่สวยแต่คือปลอดภัยแน่นอนนะคะปลอดสารพิษแน่นอนเห็นไหมนะคะ นี่ต้นนี้กำลังโต ต้นนี้กำลังโตนะคะกำลังโต สวยมาก อันนี้ที่มันโตเพราะว่าปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ปุ๋ยจุลินทรีย์ที่เราได้มานี่ ก็จะมีแมลงมากัดแทะใบตามปกติตามธรรมชาตินะคะ นี่ กินเว้าเว้าแหว่งแหว่งกินไปอ่ะไม่เป็นไรค่ะโรงครัวของเรานะคะ มาดูอันนี้ต่อนะคะ คุณแตงกวาแตงล้านนะคะ สวยมากเห็นนะคะ คลิปนี้เอาไว้ที่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะหยุดที่แตงกวาลูกนี้ของเรานะคะ ทุกคนขอบคุณทุกการรับชมนะคะ มีสี่มีห้าโอ้ยอ้าวออกลูกแล้วทุกคน ว้าวว้าวว้าวดินพวกเนี้ย เราปลูกแบบใส่ปุ๋ยผสมปุ๋ยก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาลงพวกผักต่างๆนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆใส่ปุ๋ยผสมปุ๋ยลงไปดินนี่ ก็จะมีแมลงมากัดแทะใบตามปกติตามธรรมชาตินะคะ นี่ กินเว้าเว้าแหว่งแหว่งกินไปอ่ะไม่เป็นไรค่ะ เขาน่าจะได้รับสารอาหารปลูกพร้อมกันนะคะ เด็กๆเอาลงพร้อมกัน ดินสวยนะคะ ทุกคนเป็นดินร่วนสวยเห็นไหมสีดำดีมากเลยทานกับน้ำพริกกันได้แล้ว นี่ค่ะ ใบก็แบบนี้เลย อันเนี้ยใบแบบเนี้ยไม่สวยแต่คือปลอดภัยแน่นอนนะคะ ปลอดสารพิษแน่นอนเห็นไหม มาดูต่อนะคะ อันนี้คืออะไรรู้ไหมมะเขือเทศนะคะ เด็กๆปลูกไว้นู่นค่ะกำลังเติมทานกับน้ำพริกกันได้แล้ว นี่ค่ะ ใบก็แบบนี้เลย อันเนี้ยใบแบบเนี้ยไม่สวยแต่คือปลอดภัยแน่นอนนะคะ ปลอดสารพิษแน่นอนเห็นไหมดินพวกเนี้ย เราปลูกแบบใส่ปุ๋ยผสมปุ๋ยก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาลงพวกผักต่างๆนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆใส่ปุ๋ยผสมปุ๋ยลงไปดินโตเลยนะคะ เด็กๆแบ่งต้นอ่อนนะคะ มาปลูกลงตรงนี้กำลังโตนะคะกำลังโตยังไม่ออก อุ้ยนี่ไงอีกอันนึงค่ะทุกคนนี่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 อีกลูกนึงอยู่ตรงนี้เองนะคะโอ้โหกำลังเป็นเยอะเลยโรงครัวของเรานะคะมาดูอันนี้ต่อนะคะ คุณแตงกวาแตงล้านนะคะสวยมากเห็นออกผลเนาะมะเขือเทศ มีประโยชน์ยังไงคือผิวสวยค่ะ วิตามินเยอะมากนะคะ เราจะปลูกไว้ให้เด็กทำอาหารนะคะ แล้วก็ส่งไปที่ลูกเล็กเด็กแดงเข้ามาจ้าเออยู่ไหนนี่เดี๋ยวถ้าน้องโตนะคะครูจะพามาชมอีกรอบนึงนะคะ โอ้โห เล็กจิ๋วหลิวตรงนี้เองมาดูต่อนะคะ อันนี้คืออะไรรู้ไหมมะเขือเทศนะคะ เด็กๆปลูกไว้ นู่นค่ะกำลังเติมเราแบ่งปันค่ะ เราแบ่งปันนี่อ้าวอุ้ยมีลูกเล็กเด็กแดงด้วยทุกคน ลูกเล็กเด็กแดงก็มาจ้าเออยู่ไหนนี่ เดี๋ยวถ้าน้องโตนะคะครูจะพามาชมอีกรอบนึงนะคะ โอ้โหเล็กจิ๋วหลิวตรงนี้เอง อุ้ยนี่ไงอีกอันนึงค่ะทุกคนนี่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  อีกลูกนึงอยู่ตรงนี้เองนะคะ โอ้โห กำลังเป็นเยอะเลยแมลงเลยนะคะปลูกธรรมชาติธรรมชาติมากนะคะ นี่อุ้ยน่ารักจังเลยนะคะ มีหลายต้นนะมีหนึ่ง มีสอง มีสามว้าวเลยนี่ค่ะ แตงกวาแตงร้านของเราแตงกวาของเด็กๆนะคะ ออกลูกแล้วหนึ่งลูกหนึ่งผลโอ้โห ต้นนี้ มีสี่ มีห้าโอ้ยอ้าว ออกลูกแล้วทุกคน ว้าวว้าวว้าวน่ารักจังเลยดูสิ กำลังกินเลยเดี๋ยวปล่อยให้น้องโตอีกนิดนึงนะคะ ทุกคนปล่อยให้น้องโตอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เก็บไปไหมกำลังออกดอกเลยนะคะไม่ได้ฉีดยาข้าวเลยนี่ค่ะ แตงกวาแตงร้านของเราแตงกวาของเด็กๆนะคะ ออกลูกแล้วหนึ่งลูกหนึ่งผลโอ้โห ต้นนี้ น่ารักจังเลยดูสิกำลังกินเลยเดี๋ยวปล่อยให้น้องโตอีกนิดนึงนะคะ ทุกคนปล่อยให้น้องโตอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เก็บไปที่ไปเลยนี่ยอดกำลังสวยๆใจเอ๋ มาดูต่อนะคะ อันนี้คืออะไรรู้ไหมมะเขือเทศนะคะ เด็กๆปลูกไว้ นู่นค่ะกำลังเติมทานกับน้ำพริกกันได้แล้ว นี่ค่ะ ใบก็แบบนี้เลย อันเนี้ยใบแบบนี้ไม่สวยแต่คือปลอดภัยแน่นอนนะคะ ปลอดสารพิษแน่นอนเห็นไหม มาดูต่อนะคะ อันนี้คืออะไรรู้ไหมมะเขือเทศนะคะ เด็กๆปลูกไว้ นู่นค่ะกำลังเติมปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ปุ๋ยจุลินทรีย์ที่เราได้มา ตอนนี้สูงกว่าเพื่อน ใบเขาจะไม่สวยนะคะ เพราะว่าปลูกแบบธรรมชาตินะคะรดน้ำอย่างเดียวรดน้ำอย่างเดียวเลยนะคะรดน้ำอย่างเดียวเลย นี่กำลังไต่เลื้อยขึ้นไปเลย นี่ยอดกำลังสวยๆใจเอ๋ นะคะ คลิปนี้เอาไว้ที่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะหยุดที่แตงกวาลูกนี้ของเรานะคะ ทุกคนขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เราแบ่งปันค่ะ เราแบ่งปันนี่อ้าวอุ้ยมีลูกเล็กเด็กแดงด้วยทุกคนไปเลยนี่ยอดกำลังสวยๆใจเอ๋ ลูกเล็กเด็กแดงเข้ามาจ้าเออยู่ไหนนี่ เดี๋ยวถ้าน้องโตนะคะครูจะพามาชมอีกรอบนึงนะคะโอ้โหเล็กจิ๋วหลิวตรงนี้เองไปเลยนี่ยอดกำลังสวยๆจ้าเอ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ปุ๋ยจุลินทรีย์ที่เราได้มา ลูกเล็กเด็กแดงเข้ามาจ้าเออยู่ไหนนี่ เดี๋ยวถ้าน้องโตนะคะครูจะพามาชมอีกรอบนึงนะคะโอ้โหเล็กจิ๋วหลิวตรงนี้เอง น่ารักจังเลยดูสิกำลังกินเลยเดี๋ยวปล่อยให้น้องโตอีกนิดนึงนะคะทุกคนปล่อยให้น้องโตอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เก็บไปโตเลยนะคะเด็กๆแบ่งต้นอ่อนนะคะมาปลูกลงตรงนี้ กำลังโตนะคะกำลังโตยังไม่ออกดอกออกผลเนาะมะเขือเทศ มีประโยชน์ยังไงคือผิวสวยค่ะวิตามินเยอะมากนะคะ เราจะปลูกไว้ให้เด็กทำอาหารนะคะแล้วก็ส่งไปที่ทานกับน้ำพริกกันได้แล้ว นี่ค่ะใบก็แบบนี้เลย อันเนี้ยใบแบบนี้ไม่สวยแต่คือปลอดภัยแน่นอนนะคะปลอดสารพิษแน่นอนเห็นไหมออกผลเนาะมะเขือเทศ มีประโยชน์ยังไงคือผิวสวยค่ะวิตามินเยอะมากนะคะ เราจะปลูกไว้ให้เด็กทำอาหารนะคะแล้วก็ส่งไปที่ อุ้ยนี่ไงอีกอันนึงค่ะทุกคนนี่ อีกลูกนึงอยู่ตรงนี้เองนะคะ โอ้โห กำลังเป็นเยอะเลย เขาน่าจะ ได้รับสารอาหารปลูกพร้อมกันนะคะเด็กๆเอาลงพร้อมกัน ดินสวยนะคะทุกคนเป็นดินร่วนสวยเห็นไหมสีดำดีมากเลยโอ้โหยอดสวยมากเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ยอดสวยมากเลยนะคะยอดสวยมากเลยนะคะยอดสวยมากเลยนะคะ นี่มาเลยค่ะ